สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการ SETพระเครื่องทางช่อง EsanTique กับผมอ้วนเล็กหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง พระเครื่องราคาอัปเดตกันเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ จะดูกันว่าพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นรูปหล่อหรือว่าเหรียญไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหลวงปู่แสนหลวงปู่หมุนหลวงปู่สอหลวงปู่ลิ้นหรือจะเป็นเกจิไหนๆที่กำลังมาแรงครับคุณผู้ชม หลวงปู่ทองอยู่สังวุโธพระเกจิแห่งโคราช ซึ่งเพิ่งล่วงลับไปนะครับโดยพระเครื่องของท่านมากมายหลากหลายตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ความเป็นตำนานแล้วครับ เริ่มต้นจากสมเด็จ ปีทองหมุนทรัพย์ซึ่งเราทางทีมงานของ EsanTique ได้มีโอกาส จัดสร้างถวายหลวงปู่ทองอยู่และหลวงปู่ทองอยู่ท่านได้เสกครบทุกๆองค์นะครับคุณผู้ชม องค์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นโค้ดทองคำหลังรูปหลวงปู่หมุนซึ่งสร้างเพียงเก้าองค์เท่านั้นตอนนี้ราคาเล่นหาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท มีการซื้อขายกันอยู่สององค์นะครับตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไปอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ มีการซื้อขายเลขเก้ากันอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทส่วนโค้ดทองคำหลังรูปหลวงปู่ทองอยู่ซึ่งสร้างทั้งหมดเก้าสิบองค์นั้นตอนนี้ก็เล่นหากันอยู่หลัก หนึ่งพันสองร้อย บาทโดยเฉลี่ยนะครับ สำหรับโค้ดเงินนั้นสร้างเพียงสามร้อยองค์เท่านั้นตอนนี้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ห้าร้อยบาทยังไม่สามารถทะลุหกร้อยได้นะครับและ ถ้าเป็นโค้ดเงินที่ฝังเกตกริ่ง มีเพียงสิบองค์ตอนนี้ก็เล่นหากันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมมาเข้าสู่ลูกอม เสือจับทรัพย์ซึ่งเป็นลูกอมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงที่สุด ในช่วงเวลานี้เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมจากราคาเจ็ดสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทนั้นราคาก็พุ่งทะยานสู่หลักพันเพียงไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากที่มีคนนำไปจับพลังนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าพุทธคุณ นั้นมีมหาศาลเลยทีเดียวครับทางด้านเมตตาโชคลาภค้าขายแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับผมโค้ดอลูมิเนียมราคาก็ตกลงมาเล็กน้อยและ ไม่ติดโค้ดก็ตกลงมาเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ แหม่อีสานที่ของเราดูเป็นธรรมนะอันไหนที่ราคาตกเราก็บอกนะครับต่อมาเป็นหลวงปู่สอขันติโก พระอริยสงฆ์แห่งนครพนมนะครับซึ่งท่านมีพระเครื่องหลากหลายมากมายเลยเริ่มต้นกันที่เหรียญเม็ดยา มหาสมปรารถนาเนื้อเงินหน้ากากทองคำซึ่งมีการเช่าหาราคาเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับยังไม่สามารถขึ้นไปแตะ สองพัน บาทได้เลยนะครับคุณผู้ชมต่อมาเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆก็คือเหรียญหมานเงินหมานทองตอนนี้เซียนใหญ่ก็เก็บเข้ากันไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมและก็เราติดตามมาทุกๆเดือนเลยทีเดียวราคาตอนนี้นั้นอยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาททั้งเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดงนะครับส่วนรูปหล่อเบ้าทุบ เนื้อทองทิพย์นั้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จำได้เลยว่าตอนที่มีการเปิดจองนั้นผมก็ได้มีโอกาสจองอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตอนนั้นก็ปล่อยไปตอนราคาหกร้อย บาท จนกระทั่ง ผ่านไป ตอนหลังเดือนสิงหาคมนี่ของปีหกหนึ่งราคาก็ขยับมาสูงสุดประมาณ สามพัน บาททีเดียวนะครับแต่ช่วงนี้ก็ราคาตกลงมาเล็กน้อยครับคุณผู้ชมก็เป็นราคาของตลาดพระเครื่องในช่วงเวลานี้ที่ตกกันหลากหลาย รูปแบบหลากหลายเกจินะครับมาอัปเดตกันที่ราคาพระเครื่องของหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับซึ่งนับวัน พระเครื่องที่เป็นเรื่องของรูปหล่อ ของท่านนั้นเริ่มจะหาย เข้าไปในมือของเซียนใหญ่ทั้ง รูปหล่อรุ่นแรกจานยันกอย่ารูปหล่อเบ้าทุบสำหรับองค์นี้รูปหล่อเนื้อทองทิพย์ไตรมาสรวยทันใจซึ่งราคาตอนนี้อัปเดตกันเลยทีเดียวอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท เป็นราคาเฉลี่ยนะครับสำหรับเนื้อทองทิพย์พิมพ์เล็กเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นพระชัยวัฒน์เนื้อทองทิพย์ราคาก็เล่นหากันอยู่ สองหมื่น ต้นๆนะครับคุณผู้ชมส่วนพระชัยวัฒน์เหล็กน้ำพีราคาก็ตกลงมาเหลือ หกหมื่น บาทจากที่เคยขึ้นสูง เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับส่วนที่มาแรงมากๆก็คือรูป ถ่ายหลวงปู่หมุนซึ่งเข้าพิธีมหาสมปรารถนาปี สี่สาม นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ราคาเฉลี่ยก็เล่นหากันอยู่ที่ สองพัน บาทสำหรับรูปที่แท้เท่านั้นนะครับ และปิดท้ายด้วยเหรียญพรหมสีหน้าซึ่งไม่ต่อโค้ดราคาเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทมีนิมิตหมายที่ดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า พักฐานมาพักใหญ่ๆแล้ว และมีโอกาสที่จะทะยานขึ้นจะทำนิวไฮนะครับ ราคาที่ขึ้นสูงสุดเมื่อกลางปีก่อนก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทและมีโอกาสอย่างสูงที่ราคาปีนี้จะขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่คือรายการ SETพระเครื่องทางช่องอีสานทีกับผมโอเล็กหนึ่งอย่าลืมนะครับราคาที่ผมสรุปมาให้เป็นราคาที่มีการเช่าหาซื้อขายกันใน โลกโซเชียลเท่านั้นในทางเว็บไซต์ต่างๆและทาง Facebook นะครับ ไม่รวมเลขสวยและไม่รวมพระที่สวยมากๆนะครับคุณผู้ชมเป็นราคาเฉลี่ยโดยปกติส่วนใหญ่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมดูรายการทางคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับการอัปเดตราคาพระเครื่องต้องระวังไว้ดูไว้อย่างถี่ถ้วนนะครับเพราะผู้ที่ให้ข้อมูลนั้นส่วนใหญ่ก็จะเชียร์พระที่ตัวเองติดมือที่ตัวเองมีไว้เยอะๆและอีกอย่างเซียนมักจะไม่บอกราคาตลาดนะครับคุณผู้ชมจะบอกราคาสูงกว่าตลาดเพื่อที่เวลาคุณผู้ชมมาเช่าหากับเซียนนั้นจะได้ปล่อยในราคาที่เขาได้กำไรมากแต่ณวันนี้โลกโซเชียลมีแล้วครับเพราะฉะนั้นหาข้อมูลกันอย่าโดนหลอกนะครับผม